ฮาลาบาลา ป่าจิตหลุด เชพี่ปูแบ็คเฮด
พี่แดน เราต้องอยู่ที่นี่กันจริงๆเหรอคะ
ฮาลาบาลา
คือถ้าเรื่องมันเงียบเนี่ยพี่ทำผลงานดีๆยังไงเขาต้องอยากได้พี่กลับไปอยู่แล้ววิ
พี่แบบนี้จะมีผลงานดีๆอะไรพี่
ไอ้ตามันแหกคุกออกมาเลยพี่ มันหนีเข้าป่าฮาลาบาลา สายของผมรายงานมาว่าไอ้ตับตาไฟเนี่ยมันใช้อุโมงค์เก่าในป่าเป็นเส้นทางหลบหนีไปมาเลย
ตับตาไฟคือพี่ปู
ผมว่าเราจะต้องหาพรานนำทางเข้าไปครับ
มึงแน่ใจแล้วใช่ไหมที่จะไปที่นั่นน่ะ
พี่เต๋อลุคนี้อย่างเข้ม
ไม่มีใครอยากเข้าไปในนั้นหรอกครับ มันคือหมู่บ้านของพวกบาตอกเผากินคนครับ
บาเตาะเผากินคน
พวกบาตอกเลี้ยงผีด้วยศพที่มันหามาได้
พี่ปูโคตรเท่อะ
มึงก็มีหน้าที่ของ ส่วนกูก็มีหน้าที่ของกู
หนีให้ทัน ก่อนมันจะกลืน
อูวาโล
บัทายาอูวาโล
ไอ้สัตว์ไอ้
มึงกำจัดปีศาจภายนอก ปีศาจภายในตัวมึงมันจะโตขึ้น
ปล่อยให้มันมาโตอยู่ข้างในดีกว่าปล่อยแม่งมันเพ่นพ่านข้างนอก ตั้งสติดี
ค่อยๆคิดว่ามึงมาอยู่ตรงเนี้ยได้ยังไง
สวัสดีครับ มาพบกับพวกเราอีกแล้วนะครับ กับรายการเสพหนังเหมือนเดิมสำหรับตัวอย่างที่เพิ่งไม่ได้ดูไปเนี่ยครับเรื่องฮาลาบาลาป่าจิตหลุดต้องบอกได้เลยว่าเป็นหนังไทยอีกหนึ่งเรื่องที่ผมดูตัวอย่างแล้วดูเบื้องหลังแล้วดูวิเคราะห์ตัวละครแล้วแบบอยากดู มากๆเพราะว่าอะไรเพราะว่าอันดับแรกเลยคือพี่เต๋อฉันทวิชช์เล่นแล้วก็ปกติแกเนี่ยจะเป็นคนเล่นหนังที่เป็น comedy เป็นโรแมนติกเป็นแบบฮาฮากวนๆกวนประสาทแบบไม่ได้แบบจะต้องแบบแข็งแรงเข้มแข็งแต่ผมดูจากการเจาะลึกตัวละครเนี่ยเขาทำการบ้านด้วยการที่ว่าออกกำลังกายหนักขึ้นเพื่อให้เข้ากับบทบาทของแดนก็คือตัวละครหมวดในเรื่องบวกกับเรียนปืนเรียนการใช้ปืนจริงเพื่อให้สมบทบาทแล้วไม่พอนะครับต้องเรียนขับเรือด้วยเป็นหลายๆอย่างที่ผมว่าเรื่องนี้แกน่าจะพลิกบทบาทของแกในชีวิตแกเลยในการเล่นหนังถ้าเพื่อนๆเห็นในตัวอย่างเนี่ยจะรู้เลยว่าเรื่องนี้พี่เต๋อมาไม่ธรรมดาแน่ๆส่วนถ้าใครเห็นผมมันใส่แว่นสีแดงเนี่ยไม่ต้องตกใจนะครับตอนนี้กำลังคลั่งกับซีรีส์ Daredevil นั่นเองซึ่งออกมาสามตอนและยังไม่จบแต่บอกได้ว่าเดือดมากๆถ้าใครอยากให้ทำรีวิวหรือ reaction เนี่ยคอมเมนต์ข้างล่างได้เลยนะครับก็เดี๋ยวจะมาเจาะลึกเป็น อี พี อี พี ไปมาต่อกันที่ป่าจิตหลุดฮาลาบาร่าเนี่ยจากที่ผมหาข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าเป็นป่าอยู่ภาคใต้แล้วก็เป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มากเขาบอกว่ามีต้นไม้ต้นหนึ่งอ่ะที่ใช้คนอ่ะประมาณสามสิบแปดคนโอบถึงจะล้อมรอบต้นไม้ได้นั่นหมายความว่าที่ดินตรงนั้นเนี่ยจะต้องเป็นที่ดินที่อุดมสมบูรณ์ต้นไม้สัตว์สิ่งมีชีวิตได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระตามธรรมชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยแล้วก็มีในเรื่องของเผ่าบาเตาะก็คือเผ่ากินคนอันอันนี้เป็นในตำนานนะครับซึ่งในเรื่องจริงเนี่ยก็ยังไม่รู้ว่ามันเป็นประมาณไหนแต่ว่าถ้าเป็นในหนังเนี่ยจะมีเผ่ากินคนอยู่ที่เขาจะสังหารมนุษย์หรือว่าคนที่ย่างกายเข้ามาในป่าเนี่ยเพื่อเอามาเลี้ยงผีของเผ่านั่นเองแล้วในเรื่องสำคัญเนี่ยจากตัวอย่างเลยก็คือตัวโกงหลักเลยพี่ปูแบ็คเกต character ทำออกมาได้แบบโคตรชอบเลยคือเท่จัดดูแบบแรกออกทรงโจ๊กเกอร์ด้วยซ้ำก็คือเปิดตัวอย่างแรกมาเนี่ยจะเห็นเลยว่าเหมือนกับพี่ปูเนี่ยถูกจับใส่กุญแจมือไปโรงพยาบาลแหกคุกออกมาสายก็สืบกันมาว่าเขาแหกคุกไปที่ป่าฮาลาบาร่าหมวดแดนก็คือพระเอกพี่เต๋อนั่นแหละที่เป็นคนรับคดีเนี่ยก็เลยต้องย้ายไปอยู่ที่แถวนั้นเพื่อจะตามหาโจรคนนี้หรือว่าตัวโกงหรือว่าตัวโกงตัวหลักตัวนี้ให้ได้เนื้อเรื่องราวคร่าวๆก็จะเป็นประมาณนี้นะครับส่วนรายละเอียดของพี่เต๋อเป็นยังไงบ้างอะไรยังไงบ้างเนี่ยผมว่าใกล้ๆหนังฉายเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีเกร็ดความรู้เพิ่มเติมมาให้อีกแน่นอนแต่ไม่ต้องห่วงเลยว่าหนังจะออกมาไม่ดีจากตัวอย่างเพื่อนๆได้เห็นแล้วว่ามีตั้งแต่แอคชั่น comedy แทบจะไม่มีเลย thriller เลือดสาดแล้วก็มี horror แน่ๆคือมีผีแน่ๆว่าซึ่งมีเผากินคนแล้วก็มีการเลี้ยงผีไม่ต้องห่วงเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้นในหนังคือเป็นสิ่งที่คาดเดาอะไรไม่ได้แน่ๆอยากให้ทุกคนนะครับติดตามชมในโรงภาพยนตร์นะครับสำหรับฮาลาบาร่าสามเมษายนนี้นะครับทุกโรงภาพยนตร์ก่อนจะจากกันสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดก็อยากให้ทุกคนนะครับกดติดตามกดไลค์กด subscribe กับพวกเราเสพหนังเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปออกไปเรื่อยๆแล้วก็มีอะไรพิมพ์คอมเมนต์พูดคุยกันอยากให้ทำคลิปแบบไหนอยากพิมพ์คุยกันได้เลยพี่ปูเป็นยังไงเออเต๋อเป็นยังไง character ได้ไหมอะไรยังไงบ้างหรือว่าใครมีข้อมูลหรือสาระเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหนังเรื่องนี้ก็มาพิมพ์ข้างล่างได้เลยโอเคไหมเดี๋ยวยังไงผมจะมาตอบทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ก็มีประมาณเท่านี้เดี๋ยวรอชมหนังจริงเสร็จแล้วมาพูดกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไงโอเคไหมสวัสดีครับ